สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลยเพศหลานคนแรก แม่เวียร์เฉลยเพศหลานคนแรก หลังลูกสะใภ้วิกกี้ประกาศตั้งท้องในวันแม่ ต้องบอกว่าล่าสุดแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์ มีนัยยะเฉลยเพศหลานคนแรก หลังลูกสะใภ้ประกาศตั้งท้อง มีทายาทในวันแม่แห่งชาติ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้พระเอกหน้าเข้มอันดับหนึ่งของช่องมากสี อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศนั้น ก็ได้จูงมือภรรยาสาวสวยหน้าหมวย อย่างวิกกี้เข้าประตูวิวาห์หวานชื่น ณ ห้องบอลลูม โรงแรมคาเพล่ากรุงเทพ และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับวิกกี้ที่ได้ฤกษ์ดีประกาศตั้งท้องในวันแม่แห่งชาติ โดยเธอนั้นก็ได้ระบุข้อความว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูก เป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักสองท่าน คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูก รวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่ พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคน รวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และความกตัญญูนะคะ กอดกอดกอด @เวียร์19 @แพตตี้เนส #ครอบครัวคณารศ #A New Life Chapter Begin งานนี้ต้องบอกว่าล่าสุดแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์มีนัยยะเฉลยเพศหลานคนแรก หลังลูกสะใภ้ประกาศตั้งท้องมีทายาทในวันแม่แห่งชาติ โดยแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีกลางไอจีว่า Congratulations on a new journey in life mommy can't wait to meet the little princess I am on tear love you honey แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ยินดีด้วยกับการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิต แม่แทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอเจ้าหญิงตัวน้อย ฉันน้ำตาไหล รักนะที่รัก ซึ่งหลังจากนั้นเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็สะดุดคำว่าเจ้าหญิงตัวน้อย และคาดเดาว่าทายาทเวียร์ ศุกลวัฒน์วิกกี้นั้นเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่ จนชาวเน็ตต้องเข้ามาคอมเมนต์ถามทันทีว่า @แพตตี้แนทแม่ขาเราจะมีหลานสาวใช่ไหมคะ A Little Princess รู้เพศแล้วเหรองับ อยากเจอเจ้าหญิงตัวน้อยแล้วค่ะคุณแม่ สุดท้ายทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับสมาชิกคนใหม่ของตระกูลคณารศด้วยจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ